สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้แหม่มอยู่ที่ดินเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบสองจุดแปด ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านซับดวงไทร ตำบลนาเสียว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะคะ ห่างจากตัวเมืองนะคะ หรืออนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น และห่างจากถนนใหญ่นะคะ คุณผู้ชม ถนนใหญ่เนี่ยจะอยู่เส้นแนวทางภูเขาเลยนะคะ เหมือนวิวภูเขาด้านหน้าแปลงที่ดิน ห่างถนนใหญ่ สองศูนย์หนึ่ง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ส่วนบรรยากาศของที่ดินนะคะ จะมีผลไม้เยอะมากๆเลย ตรงนี้ สามสิบ กว่าต้นนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้า ด้านหลังนู้นจะเป็นที่เนินนะคะ เป็นที่นา แล้วก็เป็นที่ไร่นะคะ แล้วเราก็จะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จพร้อมโอนนะคะ คุณผู้ชม แล้วเขาก็จะมีมะปริงด้วยนี่นะคะ คุณผู้ชมคะ มีมะปริงอยู่ตรงนี้นะคะ สวยมาก มะม่วงก็เยอะมากๆเลยนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ โทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมลูกมะม่วงสักนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าต้นนี้เขาจะเป็นแบบยอดเยอะ แต่ก็จะมีบางต้นนะคะที่ออกผลแล้ว เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาชมในสวนกัน อันนี้จะเป็นดอก ลูกก็จะอยู่ข้างบนนู้นนะคะพี่นัท แล้วก็ลูกใหญ่ ลูกใหญ่อยู่ตรงนี้ อ่า ลูกใหญ่จะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขา อันนี้ดอกออกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ค่ะ <laughs> เยอะมากเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ย พี่นัทพระอาทิตย์สวยมาก พี่นัทหันไปดูทางนู้น ทำไมเขาพระอาทิตย์ตกตรงนั้นน่ะ
อืมหน้าร้อนไงคะน้องแหม่มหน้าร้อนโอ้สวยมากเลย
ไปถ่ายรูปหน่อย สวยมากเลย โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะตก สวยมาก เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ